That ass back like a boom, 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 boom.
รายงานผลฟุตบอลที่น่าสนใจ รายงานถูก รายงานไว ต้องที่ทีเด็ดเซเว่นมัมเท่านั้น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 
ผลฟุตบอลที่น่าสนใจประจำคืนวันอังคารที่ สิบเจ็ด กันยายน คริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ มีดังต่อไปนี้ ผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ยูเวนตุสชนะ พี เอส วี ไอโฮเฟน สามหนึ่ง ยังบอยแพ้ แอสตันวิลล่า ศูนย์สาม เรอัลมาดริดชนะ วี เอฟ บี สตุตการ์ด สามหนึ่ง เอซีมิลานแพ้ลิเวอร์พูล หนึ่งสาม สปอร์ติ้งลิสบอนชนะลีน สองศูนย์ บาเยิร์นมิวนิกชนะไดนาโมซาเกร็บ เก้าสอง ผลฟุตบอลสเปนลาลีกา มายอร์กาชนะเรอัลโซเซียดาด หนึ่งศูนย์ ผลฟุตบอลตุรกีซูเปอร์ลีก กาลาตาซาราย ชนะกาซีอันเตป เอฟซี สามหนึ่ง ผลฟุตบอลฮอลแลนด์ เอสเตอร์ ดีวีซี ยุวชนอาแจ็กซ์แพ้ อาเซสอัลมาเยาวชน หนึ่งสอง โวเลนดัม ชนะ ดอร์เดส สองศูนย์ ผลฟุตบอลฮอลแลนด์ เอเรดิวิซี่ เอฟซี ทเวนเต้ เอนเชเด ชนะ เอสซี ฮีเรนวีน สองศูนย์ ผลฟุตบอลเบลเยียมเฟิร์สดิวิชั่นเอ อันเดอร์เลชแพ้ราซิงเกง ศูนย์สอง ผลฟุตบอลอังกฤษคาราบาวคัพ สโต๊กซิตี้ เสมอ ฟลิตวูดทาวน์ หนึ่งหนึ่ง แบล็กพูลแพ้ เชฟฟิลด์เวนเดย์ ศูนย์หนึ่ง ควีนปาร์คเรนเจอร์แพ้ คริสตัลพาเลซ หนึ่งสอง เปรสตันนอร์ทเอนด์เสมอ ฟูแล่ม หนึ่งหนึ่ง เอเวอร์ตันเสมอ เซาท์แฮมป์ตัน หนึ่งหนึ่ง เบรนท์ฟอร์ดชนะเลตันโอเรียน สามหนึ่ง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะเบิร์นลีย์ เจ็ดศูนย์ ผลฟุตบอลเยอรมันลีจีโอแนลลีกบาวาเรีย วูสเบอร์เกอร์คิกเกอร์ เสมอเนิร์นแบกสมัครเล่น สองสอง ผลฟุตบอลโปแลนด์ลีกาวัน แอล เค เอส ลอสชนะวิสลาคราคอฟ สามหนึ่ง ผลฟุตบอลไชน่าลีกหนึ่ง เซี่ยงไฮ้เจียติ้งหุยหลง เสมอเหยหลงเจียงไอซิตี้ ศูนย์ศูนย์ ผลฟุตบอลเดนมาร์กคัพ มิดทิลแลนด์ชนะฮิลเลอร์โลกฟุตโว สี่หนึ่ง ผลฟุตบอลอังกฤษเนชั่นแนลลีกนอร์ท ออกฟอร์ดซิตี้ แพ้ปีเตอร์โบโลสปอร์ต หนึ่งสาม ผลฟุตบอลอินโดนีเซียลีกาหนึ่ง พี เอส บี เอส เบียกชนะ มาดูล่ายูไนเต็ด เอฟ ซี สองหนึ่ง บอร์เนียว เอฟซี พูซามาเนีย ชนะ มารุตยูไนเต็ด เอฟ ซี หนึ่งศูนย์ ผลฟุตบอลอินเดียซูเปอร์ลีก เอฟซีกัวแพ้ ชัมเซสปุระ เอฟซี หนึ่งสอง ผลฟุตบอลแอฟริกาใต้พรีเมียร์ชิพ ซันดาวน์ เอฟซี ชนะซูเปอร์สปอร์ตยูไนเต็ด สองศูนย์ ผลฟุตบอลลัตเวียเวอร์ลีกา ลิกาฟุตบอลลาสโกลา ชนะ บี เอฟซี เดากัฟปริน สี่หนึ่ง ผลฟุตบอลไอร์แลนด์ดิวิชั่นหนึ่ง เว็กฟอร์ด เอฟซี เสมอเบรนท์วันเดอเรอร์ส ศูนย์ศูนย์ ผลฟุตบอลรัสเซียคัพ เซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก ชนะรูบินคาซาน สองศูนย์ ผลฟุตบอลสโลวาเกียซูเปอร์ลีก เอเอสเทิร์นซินแพ้ ดีเอซี ดูนัสกาสเตกดา ศูนย์สาม ผลฟุตบอลอังกฤษฟุตบอลลีกโทรฟี่ นิวพอร์ตเคาน์ตี้ชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด ยู ยี่สิบเอ็ด ผล หนึ่งศูนย์ เคมบริดจ์ยูไนเต็ดแพ้ชาร์ลตันแอธเลติก หนึ่งสอง วีคอมวันเดอเรอร์สชนะไบรตัน ห้าสาม วอลซอลชนะฟูแล่ม ยู ยี่สิบเอ็ด ผล หนึ่งศูนย์ สต็อกพอร์ตเคาน์ตี้ชนะเอเวอร์ตัน ยู ยี่สิบเอ็ด สี่หนึ่ง แมนฟิลด์ทาวน์แพ้แบล็กฟอร์ดซิตี้ ศูนย์สาม โคลเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะมิลตันคีนดอน สองหนึ่ง ผลฟุตบอลเช็กเฟิร์สลีก วิกตอเรียพัลเซนชนะซิกมาโอโลมุก สองหนึ่ง เอฟเคมาลาดาโบเลสลาฟ แพ้สลาเวียปาร์ค ศูนย์สอง ผลฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกทู อิสติกลอนดูชานเบแพ้อันชาจา ศูนย์หนึ่ง อันวิแดดอัมมาน ชนะเซปาฮานเอสฟาฮาน สองหนึ่ง ผลฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลีก ซานตงไทซานชนะเซ็นทรัลโคสต์มาริเนอร์ส สามหนึ่ง กวางจู เอฟซี ชนะโยโกฮาม่าเอฟมารินอส เจ็ดสาม บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเสมอวิสเซลโกเบ ศูนย์ศูนย์ เซี่ยงไฮ้เซินหัวชนะโปฮังสตีลเลอร์ สี่หนึ่ง ปักตากอร์ทัชเคนต์แพ้อันวาเซนดูไบ ศูนย์หนึ่ง อัลเรยานแพ้อันฮิลาลริยาด หนึ่งสาม สนใจลงพื้นที่โฆษณาติดต่อ ทีเด็ดเจ็ดมัม แอท จีเมล ดอท คอม ทีเด็ดเจ็ดแม่รายงาน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆช็อตเด็ดๆ by ทีเด็ดเจ็ดแม่นะครับ